โอ้ โอ้โห ได้โตพี่น้องได้โตแล้ว สวัสดีครับผม สบายใจไทยบ้าน Channel ครับผม วันนี้ จานต่อยที่พา มาหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ หาอยู่หากินกะห่วยคือเก่าพี่น้อง กะแม่น้ำวันนี้มาตกปลากดพี่น้อง มาตกปลากด น้ำเกือบแดงพี่น้องน้ำเกือบแดง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะว่าที่มีโต ใหญ่ๆพอสมควรให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับผม ว่าที่มีตัวใหญ่ๆให้พี่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันบ่นะครับผม ไปลุ้นกันเลยครับ วันนี้กะทิผ้า พี่น้องมารอหา ตกปลากดนะครับแม่น้ำพระปงพี่น้อง คลองพระปงเลยพี่น้องเอ่อบ้านบ้านผมในเอิ้นคลองพระปงนะครับ ซึ่งมีต้นน้ำอยู่ที่ อ่า เทือกเขาปางสีดาเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิ น้ำพึ่งพึ่งเริ่มขึ้นพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็มาลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิมีโตให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งกันบ่ ถอดอยู่พี่น้อง โอ้ โอ้โห ได้โตพี่น้องได้โตแล้ว ได้โตแล้วโอ้โตงามอยู่ครับพี่น้อง โอ้ไข่ ไข่เต็มท้องเลย อืม กินนิ่มจัง นี่จัง จับเบิ่งกัน ตัวสวยพี่น้องตัวสวย ปลากดเหลืองเดี๋ยวปนแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว อืมไปเนาะ ไปเนาะ โอ้ โอ้ กระแยงโค้พี่น้อง โตยางงามเลย อืมอันนี้ไส้เดือนพี่น้อง กินไส้เดือน ไปเนาะ โอ้ เอาละพี่น้องหมานอยู่หมานอยู่แบบนี้ มีปลากดเขาเนี่ยมีปลาขะแยงเขาเนี่ยก็โอเคนะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งไม้นี่กันพี่น้อง ลงเหยื่อไปแล้วเมื่อกี้ กลางเว้นมันก็ที ยากแน่นะพี่น้องเนาะไอ้ก็หาไม้เนาะ มันไอ้ มันแดด <laughs> พี่น้องมันแดด นะครับผม ถอดอยู่ ก็ถือว่ามีโตอยู่พอได้จับอยู่เนาะ แล้วแรงอยู่ตรงมา น้ำก็ถือว่าไหลเอื่อยๆพี่น้องไหลบ่แห้งปานใด ก็ถือว่า ถ้ามีโตมันก็สิเข้าเลยพี่น้องไปละไปละไปละส่งน้อยนึงส่งน้อย โอ้ย เฮ้ยโอ้ ไปซ้ำพี่น้อง หลุดซ้ำ โอ้ย เอาไหมเอาไหม ฝนห้ำพี่น้อง เปียกหมดยอดเลย ก็เลยบ่ได้ถ่าย ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เดี๋ยวถ้าแม่น ถ้ามันกำลังมาอีกแล้วฝน ถ้าจังไดนี่ก็เดี๋ยวเบิ่งสรุปปลากันอยู่ที่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ น่าน่าจะมาอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งถ้าถ่ายได้ก็จะถ่ายนะครับพี่น้องถ้าแม่น ถ่ายทำบ่ได้ก็ ไปเบิ่งสรุปปลาที่บ้านอีกทีหนึงเนาะ ถึงบ้านแล้วพี่น้อง พอได้แกงนี่เนาะแต่ปลากดตัวที่สวยอยู่ แล้วก็ที่ นี่ก็เป็นปลาขะแยงโคนะพี่น้อง แยงโค ปลากดตัวใหญ่อยู่พี่น้องตัวใหญ่เติบ พอได้กินพอได้กิน <laughs> ไปซื้อ พริกแกงมาแล้ว ว่าสิแกงแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องเด้อ พี่น้องที่เขามารับชมก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งกิ้งๆนะครับผม เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับถ้ามัน การต่อยสบายใจไทบ้านลงคลิปไปกะพ่อแม่พี่น้องสิได้ซอยเขามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม